មងើរអោ สวัสดีครับ วันนี้มากับช่องกินกับผม เชียร์พอโอ้เราเต้างอนเอากลอ ป่าได้ก็แต่แต่ตายอ่ะ อ่าเอาไว้เอาไว้มาไว้กระจุยสัจจันหอมแต่ไว้กระจุยเอาไว้เอ้ย ว่าเอ้ยก็มีหตามปูนากันนะ กลังเชียร์มูจอแล้วแต่ข้างในในไหนแล้วก็อะไรเนี่ยเชียร์กับปลอยมันเอาวันนี้ขอเป็นคนอีสานวันหนึ่งนะครับ เป็นตำแตงครับแซ่บๆเลยครับแล้วก็มีผักต่างๆข้าวเหนียวด้วยครับนะ มากินกันเลยแหละ หางหมูทอดครับทำเองครับเนี่ยครั้งแรกเลยครับกล้นใกล้ๆต่อต่อแตะกล่าว กล่อเชียเจ้ามันเดี๋ยวเริ่มเต่าข้อเป้ามาฮะ แค่ภาษานี่ก็กรอบมองโซนมองอย่างเงี้ย ซะกรอบมากเลย กล้าราตากล้าเชียร์มูจอหนุ่ม มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเริ่มอันนี้ก่อนหางหมูก่อน อืม โอเคอยู่ อืมโซนค่ะ ดีดีดี อืม สอนกับปลอยไงเก็ต มากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆเชียร์ป้อยหมูจอดอะไรกันล่ะ ข้าวเหนียวครับวันนี้ ขอเป็นคนอีสานวันนี้ <laughs> แต่ชอบชอบเป็นส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วครับ พวกตำเนี่ย อืมมาเพื่อนๆมา ขอกว่า อืม ลูกกระเทียมเขาเรียกว่าอะไรยอดกระเทียมนะ ปลดหมดแล้วก็คือลอยสั่นอ่ะ ขอกว่า อร่อยอร่อยแซ่บมากเลยครับ อืม คุณไหว โซนครับ อร่อยมากเลยครับ ข้อมากับเราแล้ว กินข้าวเหนียวไม่ค่อยเก่งก็เลยติดมือทำไม่เป็นอย่างเขาฮามอนเล็บหรือเปล่าซิมลาวฮามอน อืม แซ่บมากเลยครับ อืม เข้มข้นสุดๆเลย อันนี้หวานหวานตาด อืม ไม่เค็ม ปูดองอร่อยมาก กรอบ อืม เผ็ด เรามาแล้ว อร่อย ทำครั้งแรกเลยเนี่ย กรอบมากเลยอุ้ย มา อืม สวนครับ ก็แล้วก็ อืม เผ็ด แต่อร่อยมากเลยครับ เราข้อมาครับใช่ครับ อืม ขอล้นแอร์ มา อืม แซ่บแซ่บ อืม โซนครับ จิ้มน้ำปลาร้า อืม ดี แต่เผ็ดมาก ใบมังลัก พวกยำและพวกตำเนี่ยถ้าไม่เผ็ดนี่ก็ไม่อร่อยนะมันต้องเผ็ดแบบนี้แหละ ยิ่งกินใบมังลักเข้าไปเนี่ยโหเผ็ดสุดๆเชี่ยที่น่าหวานเนี่ยดังเราแดงเราตะ อืม อืมโซ่ลงก็ อร่อยมาก อืม อืม จับหางหมูแล้วก็ไปเอาอันนี้มันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีมันอยู่ เราแต่เราจะติดเก็บปลอนดึงแต่ที่เตา ปลอนกลอยกันไหนมัน กรอบ ปูก็กรอบไม่เค็ม อืม อืม อร่อยเผ็ดแปลก อืมครับ อืม อืม ดี ดีอ่ะ ข้อกว่าเหรอ อืม เราเราละ ตักเจียงหมาละ เจียวในเนมนั่นเนี่ย มันมีอะไรนะเนี่ยตรงนี้ อืม อืม ตามในโซนเขา เผ็ดมากเลย เรามากับเราตะพอมาแกเปี้ยแต่กลอยมาหน่อยแล้วออดไอ้ปล่อยแล้วออดอาแหวกละอิ่มมากๆเลยครับ เผ็ดก็เผ็ด หางหมูก็หมดไปแล้วหนึ่งหางข้าวเหนียวก็หมดไปเยอะมาก เผ็ดจริงๆ แต่อร่อยมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆภายเดอร์ไลค์เดอร์แชร์เนี่ยเราต้องซัพพอร์ตซัพพอร์ตก็ตั้งกูนเราบ๊ายบาย